นวัตกรรมใหม่ๆนะครับเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรต้องการเพื่อสร้างความได้เปรียบในทางธุรกิจ แต่ว่ากว่าจะได้มาซึ่งนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ สามารถสร้างคุณค่าที่แท้จริงได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะว่านวัตกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ product ไม่ใช่แค่ service ใหม่ๆ แต่ว่านวัตกรรมเนี่ยต้องเป็นความคิดริเริ่มหรือสิ่งใหม่ที่มัน useful มันจึงจะสร้างคุณค่าให้กับตลาดได้นะครับ กว่าจะได้มาซึ่งนวัตกรรมแบบนี้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่เราต้องใช้ความคิดเชิงกลยุทธ์อย่างรอบด้าน เพื่อให้ได้มาซึ่งนวัตกรรมที่มันจะสร้างคุณค่าได้อย่างแท้จริงครับ ผม ดรธัญพร สุนทรธรรม อาจารย์ประจำวิทยาลัยสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศึกษาด้าน Strategy and Corporate Foresight ในคอร์ส Strategic Thinking and Corporate Innovation นะครับ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เนื้อหา สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นกระบวนการคิดเชิงกลยุทธ์ โดยใช้ Case Study จากองค์กรที่มีแนวคิดใหม่ๆ พร้อมทั้งแนะนำเครื่องมือต่างๆนะครับที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจทฤษฎีที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็การประยุกต์ใช้ในระดับปฏิบัติได้ครับ ส่วนที่สองนะครับผู้เรียนจะได้เข้าใจว่านวัตกรรมที่องค์กรยุคใหม่ต้องการเนี่ยมันเป็นแบบไหน เราจะสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นด้วยวิธีอะไร ทำอย่างไรถึงจะได้นำกระบวนการคิดเชิงวิเคราะห์มาสร้างสรรค์นวัตกรรมให้เกิดขึ้นในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งสองส่วนนี้ครับเราก็จะได้เรียนรู้กันในคอร์สนี้ และนี่คือหนึ่งในคอร์สปริญญาโทออนไลน์สู่ TUXSA แห่งอนาคต ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และ Skill Lane แล้วพบกันครับ